เอาสุขสำบายดีพี่น้อง จากอันเฮ็ดบ่เป็นชิ้นเป็นอันมื้อนี้ก็มาครับ ได้ถือว่าผ่านไหมน้องมด อร่อยนะ
ไม่รู้ยังไม่ได้กิน
อันนี้เฮ็ดทดลองหน่อยหนึงครับ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ยังบ่ได้แจกผู้ใดดอก ย้านมันบ่แซ่บเดี๋ยวสิให้ข่อยกินก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นครับ มื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดหลาย พรุ่งนี้ทำอยู่ใช่ไหม
ใครว่าจะทำ
เอามึงว่ามึงสิเฮ็ดดิ
เออ แต่ว่าจะลองเอาผงชาเขียวผงอะไรมาทำ
ทำไมอ่ะ
คนเรามันก็ต้องมีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้พัฒนาการ โอ้โห อยากทำแบบอะไร ทำไมไม่ทำนมสดนมอะไรเหมือนที่เขาว่านมสดเขาเฮ็ดยังไง
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทีละอย่างได้ไหม แค่นี้ยังไม่รอดเลย
แค่นี้เกือบกูไม่ได้กินแล้ว โอ้ มื้อนั้นเฮ็ดสองพระถาดพี่น้อง กินบ่ได้ นี่ข่อยให้เบิ่งครับ บ่ทันได้ทอดอยู่ เอา บ่ตั๋วกันดอกครับ บ่ตั๋วกันดอกครับ นี่ เอา นี่เบิ่งครับ นี่ครับ มันบ่ขึ้นมาหยังเลย แข็ง ทอดให้หมา หมายังบ่กินครับ อันนี้บ่ทันได้ทอดเลยนี่พี่น้อง มดขึ้นพุ้น มด ตั้งแต่มดยังบ่ค่อยขึ้นนะ ถ้าเป็นขนมที่บ้านข่อยนะ มดอังแล้วครับ มดยังบ่กินอยู่ อ่ะ มื้อนี้ครับ น้องมดก็เฮ็ดสูตร น้องมดว่าเป็นนำยีสต์ครับ ลำไม่ดี
เราไปซื้อยีสต์มาใหม่
เออ ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองครับ
เอา เข้ากับเทคือเก่าในหลักสูตรเก่า
เขาว่ามันบ่แม่นยีสต์ กลัวมึงเอาใส่นั่น กลัวมันอันนี้พริกไทยมั้ง
ไม่ใช่พริกไทย ยีสต์ ถามแม่แล้ว แม่ว่ายีสต์ กระปุกอันนั้นที่แม่ใส่มามันคือยีสต์ แต่มันอาจจะหมดอายุหรือเปล่า เพราะว่ามันนานแล้ว
มันนานแล้ว บ้านเฮาเอิ้นว่ามันดนแล้ว เอามาฉีก เอาฉีกให้ FC ดูสักอันนี้ว่าข้างในมันนุ่มนิ่มขนาดไหน เอาไป เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน น่าจะ นี่ครับ
ไปฉีกให้ดูอีกรอบหนึ่ง
น้องมดสิไปเปิดกิจการอยู่สี่แยกไฟแดงโคกอีโดยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาสามารถอุดหนุนได้ครับ
โนนหินแห่
โนนหินแห่ โคกอีโดยนี่นะครับ สี่แยกไฟแดงนั่นไปสัมปทานเลยนะครับ เขาให้เช่าอันปีละ 500 ครับ สัมปทาน
แม่บอกว่าฟรี
ฟรีไปเลยครับ สี่แยกไฟแดงโคกอีโดย
เรากลัวขายไม่ได้นะ
กับบ้านโนนหินแห่นะพี่น้อง
ไหนลองชิมดิ
เอาชิมชิมดิ มาให้เราชิมหน่อยสิ นุ่มนิ่มไหม
แบบนิ่มอ่ะ
อือหือ เอานี่เบิ่ง พี่น้อง FC เบิ่งครับ มื้อวานนี่ทอดนี่ ทั้งในไหม้ เออ ทั้งนอกไหม้ ทั้งในบ่สุกพี่น้อง ข่อยเทให้หมากินพาถาดหนึ่ง ปานนี้หมาก็สิตดปุ้งปังปุ้งปัง หมาสองตัวก็สิตดให้กันดมดีคักเลยครับ เป็นครั้งแรกที่น้องมดเฮ็ดขนมบ่ประสบความสำเร็จกับมีมื้อวาน เมื่อวานใช่ไหมวะ เมื่อวานหรือวันก่อนวะ
อันนี้ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่นะ กลิ่นมันหืน
มันหืนแบบหืนยีสต์หืนอะไรอยู่ มันต้องแบบว่า เขาว่ามันต้องใส่นมเพิ่มไปอีกว่ะ
สูตรนี้ไม่ได้ใส่นม
มันก็เลยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะ
ขมๆเนี่ยขมอ่ะ
ไม่ขมนะ
เป็นขมๆยังไงไม่รู้
ถ้าขมนะ ถ้าเป็นปาตังโกถ้าขมนี่เกิดจากแอมโมเนียเนี่ยแอมโมเนียมันใส่หลายมันสิคิว
อะไรคือแอมโมเนีย
เอาที่ดมอ่ะ ผงแอมโมเนียเขาสิใส่
อันนี้เขาใส่ แป้งขนมปังแป้งเค้กนมผง ผงฟูเกลือ ไข่แดงน้ำตาล เนย น้ำเปล่า
ยีสต์
ยีสต์ แค่นี้แหละ
ออกมาเป็นหน้าตาสิครับใช้เวลาประมาณ ตีแป้งประมาณ30นาทีพักแป้ง
ตีแป้งครึ่งชั่วโมงพักแป้งรอบแรกครึ่งชั่วโมงพักแป้งรอบสองอีก20 นาที แล้วก็ทอด
ทอดมันก็เลยออกมาเป็นหน้าตาสิครับ อันนี้เสียไปให้ยายซิมครับยายว่าโอ้ยมึงจะไปเฮ็ดทั้งหมดเอ้ย เฮ็ดได้ แต่ตายว่าเทไก่ไก่ยังบ่กิน
รอบแรก ดูถูกไปแล้ว
ไม่ได้ดูถูกก็ดูผิดไปเลย เอาไปยายซิมก่อนเอา
ไม่อร่อยหรอวะ มันเป็นเพราะอะไรวะ
ก็แซ่บอยู่ดอกดีก็ยำแขวเป่าๆอยู่อีหลี
เหรอ มันเป็นขมๆนั่นไหนเลยขมอ่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นยังซิมไหมมื้ออื่นยังซิม
เพราะว่ามันขมอ่ะ
ขมมึงเธอใส่แบบเครื่อง บ่ฮู้ว่า
ขมไม่อยากวะ
เฮาก็บ่ได้กินโดนัทโดนแล้วจักมันแซ่บความแซ่บมันเป็นจังได
ถ้ามันเป็นขมๆเลย
บ่ขมเด้อล่ะ เธอเคยซื้อหม่องบ้านยายพินมากินบ่โดนัทบ้านยายพินอันนั้นอันก้อน5 บาทนะแข็งกระด้างเลยมันแข็งกระด้างบ่แซ่บ
อันที่ว่าน้ำตาลนะเหรอ
เออมันแข็งกระด้าง อันนี้ถือว่าผ่านอยู่
ไม่เคยกิน
มันแข็งกระด้างแต่เหมือนเขาจะใส่นมผงเยอะไปแล้วมันหอมหอมนะแต่มันแข็งแข็งกระด้างยังไงไม่รู้
ทำไมมันรสชาติแปลกๆ
เขาขายอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ
3 อัน20หรือ4อัน20
โดนัทฮอกไกโด กินได้
บอ เพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ค่อยผ่านอยู่
อันนี้เข้ามาเข้า
เขาว่าเธอเฮ็ดบุญแหละเหมาะสมกับหน้าตาเธอสุดแล้ว มีเฮ็ดบุญใน FC พอกินครับ
เฮ็ดบุญเสียบเลยเนาะ
เฮ็ดบุญพอกินอยู่
มีแต่คนบอกว่าอันนี้เธอเอาไปกินนะ6 ชิ้นพอละ บ้านเรา6 ชิ้นเธอยาย6
เออ
ชิ้นยายน้อย เอาให้ยาย7 ชิ้นเอาเธอ7 ชิ้นก็ได้
เอา
สองบ้านบ้านละ6 ชิ้น แสดงว่าสูตรนี้ได้
อืมอืมอืม
เธอกิน2
อืม
เธอกิน1เป็น3 10 22สูตรนี้ได้22 ชิ้น
บอกูกินไปหลายอันแล้วเดี๋ยวล่ะตั้งแต่มึงทอดกับ2 อันแล้วบ่แม่นติ
หรอ
เออ น่าจะได้อยู่ประมาณ25นั่นแหละ
พรุ่งนี้เราจะมีสูตรช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตตังแนงนังแนง
แล้วก็ชาเขียวแล้วก็เผือก
เผือก ชอบเผือกนะมึงอ่ะ
อันนี้เขาให้เก็บยังไงวะแช่ตู้เย็นเหรอ
แช่ตู้เย็นมันก็แข็งตัวกินเลยวะ
แข็งดิ เก็บยังไง กินหมดเหรอ
เย็นมันก็บ่แซ่บเลยล่ะ
คิดถึง คิดถึง อยากดึงเธอเข้ามากอด หวาน
เอาไปให้พนักงานนำแหน่จักสองสามอัน
เขาบ่บอกเลยว่ามันบ่แซ่บอะ บ่อยากให้ใครเลย
โอ้ย มี กะสิได้ว่า เออ มันบ่แซ่บเด้อหมด บ่แม่นเอา บ่ไปให้คนอื่นซิม มันบ่ฮู้เด้ว่าเจ้าของสิแซ่บบ่แซ่บนะ
บ่ เฮาฮู้อยู่แล้วมันบ่แซ่บ
แม่นความมึงอะล่ะ
ค่ะ เอ้ย ให้กำลังใจแม่เถอะ เฮ็ดให้กินแล้วก็ได้ ใส่งาสามไม่ได้ตัวอยากกินหลาย
เฮากินบ่เบิดดอก เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเอาไปให้ดมซิมแหน่ คันสิได้ฮู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บแท้
ไอ้มึงไปสิเฮ็ดใหม่อยู่ อันนี้ให้โรงงาน ให้ยาย ให้ยาย เอาเก็บไว้กิน
เออ เอา ใส่ถุงหน่อย ถุง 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 ถุงมาใส่ในถุง ถุงใหญ่ๆ หน่อยเนี่ย มื้ออื่นเฮ็ดเพิ่มเข้าไปอีกสองเท่านะ
มันต้องทำไปทีละนิด ให้อะไรฮะ เฮ็ดหลายแล้วมันบ่ขึ้นที่หมู่บ้าน
โอ้โห
ตาย
เวรกรรม
เวรของกรรม กรรมของเวร รู้เปล่าว่า ตอนแรกอะกะจะซื้อถุงมาด้วย ที่มันเป็นถุงกระดาษที่เขาใส่ขายอะ แต่ก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ เพราะมันไม่ขึ้น จะขายแล้ว จะเสียบก็เสียบ เตรียมรอคิดแพ็กเกจไว้แล้ว
จะไปขายผู้ใดละวะ
โอ้ ข้าวโพดขายนำบ้านนี่ ใครซื้อแล้วก็ไปส่ง
ไปส่งเองเด้อ มึงห้ามใส่กูนะ
บ่ใส่ มึงสิขี่รถไปส่งที่ไหน เข้าบ่ถึงจักบาท ไปค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งสามบ้านแล้วนะคะ
ลงทุนไป 500 ครับ ได้กำไร 20 บาท ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ สำบาย